สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับสู่นทีแชนแนลนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดตัวซอง Sword and Shield Series นะครับ อีก 30 ซอง ตามหาตัวเซต Inteleon ที่มี Ability Shady Dealings นะครับ ครั้งที่แล้วว่าเปิดไปก็ได้มาแล้ว 1 ตัวนะครับ อยากจะหาให้ได้ครบเร็วๆ จะได้ไปจัดเด็คเล่นกันนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไปกันเลย 30 ซอง ขอของดีๆนะ ซองนี้จริงๆก็มีตัว V แล้วก็มีตัวซินซิโนที่มี ability Make Do ช่วยจั่วด้วยนะครับ มาดูกันจะได้อะไรได้ตัวน้อง Raboot นะครับ เป็นแบบฟลอยนะครับ มาใหม่ แล้วก็ใบนี้ครับลุ้น 3 2 1 เปิดออกมาเป็น Stonjourner ครับ ซ้ำกับครั้งที่แล้วด้วย <laughs> เริ่มต้นก็เกลือนิดๆแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร ไปกันต่อนะครับ ป้าบ ซองที่ 2 วีจงมาวาจงมี ได้ตัว Rare Candy แบบฟลอยนะครับ ลุ้นใบนี้กัน 3 2 1 เปิดออกมาได้เป็นน้องงูแซนด้าคอนด้านะครับ โอเคยังไม่ใช่ใบที่เราต้องการนะครับ ไปกันต่อครับ อย่าเกลือสิลูกอย่าเกลือ ป้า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  ได้แต่ของดีมาละอันนึงนะครับ Energy Search นะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้ครับไครดอนแบบฟลอยนะครับ ลุ้นใบนี้กัน 3 2 1 ป้าบอกมาได้เป็นไรชูนะครับ ไปกันต่อ อ๋อเมื่อกี้ก็ได้ควิกบอลด้วยนะครับ ก็เป็นของดีอีกใบหนึ่งแล้วนะครับ วุฒิลุ้น2ใบเลย มาเปิดใบนี้กันพอมเป็นริลาบูมนะครับ แบบฟลอยด้วย แล้วก็ใบนี้ลุ้นกันชิง ดีมากๆเลยนะครับ ได้ Snorlax V นะครับ โอเค เริ่มไม่เกลือแล้วนะครับ ไปกันต่อ ไอ Inteleon จ๋าออกมาหน่อยสิจ้า ที่ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ตัวสกันฟิสแบบกาลาเรียนนะครับ มี ability Snap Trap นะครับ ถ้าหาโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามตีเรานะครับ เขาจะโดนถอด Energy ออกไป 1 เม็ดนะครับ แต่ตัวน้องเองก็มี HP ค่อนข้างสูงครับ 120 เอาตัวนี้วางดักทางไว้ก่อนเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้เป็นร่างพื้นฐานนะครับของมินซิโนพอวิวัฒนาการก็จะเป็นซินซิโนที่มี ability Make Do นะครับ น้องมาเป็นลางแบบนี้ แปลว่าใบนี้จะต้องเป็นชิง ไม่ชิงเลยครับ ออกมาเป็นมุชาน่านะครับ โอเค ไปกันต่อ นะอย่างน้อยก็ได้สกันฟิสมาตัวหนึ่งนะครับ ป้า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  นี่ไปนี้ครับของดี Aurora Energy นะครับเป็น Energy ประเภทพิเศษนะครับใช้แทน Energy ประเภทไหนก็ได้นะครับ เหมาะกับ deck ที่ใช้ โปเกมอนหลายๆธาตุนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเป็นร่างพื้นฐานของ Frosmoth นะครับจะมี Ability เอา Energy น้ำจากบนมือแปะไปที่โปเกมอนตัวไหนกี่เม็ดก็ได้นะครับร่างพื้นฐานมาแบบนี้หวังว่าร่างวิวัฒนาการก็จะมาด้วยนะครับไปกันเลย3 2 1ป้าออกมาเป็นเกงก้า ตัวที่หวังไว้ไม่ได้เลยได้ตัวอะไรมาเนี่ย ไปกันต่อ ป้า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  ได้ตัวอะไรมาเนี่ย น้องตะขาบร่างพื้นฐานนะครับแล้วก็ใบนี้ลุ้นกันขอของดีๆ ได้ซ้ำอีกแล้วนะครับ Galarian Rapidash นะครับ โอ้ ทำไมตัวที่เราต้องการมันมายากมาเย็นขนาดนี้ ป้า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  ใบนี้เปิดออกมา เฮ้ยตัวนี้ไม่เคยเจอเลยครับ โทโควีนะครับ มีท่าแรกอะไรเนี้ย Combustion Pillar นะครับพลังโจมตี 90 แล้วทำลาย เด็ก การ์ดใบบนสุดของสำรับเรานะครับถ้าหากการ์ดใบนั้นเป็น Energy ไฟนะครับท่านี้จะแรงขึ้นอีก 90 นะครับ อันนี้ไป combo กับตัวยาเรรูตันนะครับที่มี Ability สามารถสลับการ์ดบนมือกับด้านบนสุดของสำรับได้ก็ดีนะ แล้วก็มีท่าที่2นะครับ Steam Crush นะครับพลังโจมตี 120 แล้วทำละ ต้องทิ้ง Energy สามารถทิ้ง Energy 2 เม็ดของโปเกมอนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับโอ้ดีแฮะ เพิ่งรู้นะครับว่าตัวนี้มีเป็นโปเกมอน V ด้วยนะครับโอเคได้ของดีแล้วมีกำลังใจไปกันต่อเปิดอีกปั๊บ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  ต้องมานะต้องมา ได้ดีๆแบบฟลอยแล้วนะครับเยี่ยมเลยครับเพราะว่าเด็กผมมันก็ใช้อยู่นะครับ เฮ้ยนี่ไงได้แล้วได้แล้ว ได้มาแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับ เยี่ยมเลยครับ โอ้ไม่เกลือแล้วไม่เกลือละตัวนี้แบบแพงมากเลยนะ ไปกันเลยลุ้นกัน3 2 1พร้อมได้น้องซันดักคอนด้าอีกแล้วนะครับ แหม อย่างน้อยเราก็ได้ของที่ต้องการมาแล้วใบหนึ่งนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ จำได้คุ้นๆว่า เนี่ยเขาบอกว่าถ้าคลอเรนนะครับพลังโจมตี 90 และถ้าหากโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามมี damage อยู่แล้วนะครับท่านี้จะแรงขึ้นอีก 60 เป็น 150 เลยนะครับก็น่าจะไปใช้คู่กับ พวกตัวอย่างเช่น Inteleon ที่มีค่า Quick Shooting นะครับยิง damage ไปก่อน 20 แล้วก็ท่านี้ตีตามเข้าไปนะครับก็เป็นการ combo ที่ดีนะครับ มาลุ้นกันใบนี้ฟลอยเปิดออกมาเป็น น้องโบตันฟลอยนะครับซ้ำกับคลิปที่แล้ว โอเคใบนี้กัน3 2 1เฮ้ย เยี่ยมเลยครับใบนี้ก็อยากได้นะครับแต่ว่าตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้นะ Lapras V นะครับโปเกมอนธาตุน้ำนะครับ HP 210 ตัวนี้พอเป็น V Max นะครับเขาจะตีแรงตามจำนวน Energy น้ำที่ติดตัวนะครับ โอ้เยี่ยมไปเลย เนี่ยครับแล้วก็ท่า Body Surge ครับ เมื่อกดใช้แล้ว สามารถติด Energy น้ำจากบนมือของเรามาที่โปเกมอนตัวนี้ได้นะครับแล้วก็สลับเขาไปอยู่บนเบนช์แทนนะครับ แล้วก็ท่าที่2 Ocean Loop ตี 210โอ้แรงมากเลยนะแล้วต้องถอด Energy น้ำ2เม็ดจากโปเกมอนตัวนี้ขึ้นมาอยู่บนมือของเรานะครับ โอเคโอ้ยได้ V มา2ตัวแล้วเยี่ยมไปเลยไปกันต่อ ป้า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  ได้ตัวอะไรมาบ้างเอ่ย ลุ้นไปนี้กัน3 2 1ป้าโอ้ยนี่ไงได้แล้วซินซิโน่นะครับ Ability Make Do นะครับทิ้งบนมือ1ใบนะครับแล้วก็ได้จั่ว2ใบครับ โอ้ยตัวที่ต้องการเลยอ่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไม่เกลือละครับไม่เกลือละ ไปกันต่อเลย ว้าวว้าวนี่ตัวอะไรเนี่ย แมงมุมไฟฟ้านะครับ กาวันทูล่านะครับท่า Volt Wave นะครับ โจมตี 60 แล้วโยนเหรียญถ้าออกหัวฝ่ายตรงข้ามจะติด Paralyze ตัวชาด้วยนะครับ แล้วก็นี่เป็นร่างพื้นฐานของน้องงูนะครับ ซิลิคอบรานะครับ นี้ลุ้นกัน3 2 1โปเกมอนวี ไม่วีครับออกมาเป็นมุชน่าอีกแล้วนะครับ ไปกันต่อ โอ้ย อยากได้ร่างวิวัฒนาการของตัวนี้ครับมี ability เอา energy น้ำจากบนมือติดไปที่โปเกมอนของเราได้เลยนะครับจะได้ไปจัดเด็คน้ำนะครับเพราะว่าได้ลาปาส V มาแล้วนะครับแล้วผมก็มี V Max อยู่แล้วด้วย มาลุ้นใบนี้กัน3 2 1 ชิง เฮ้ยนี่ไง Inteleon แต่ว่าเป็นตัวที่ไม่มี ability นะครับแต่ว่าก็โอเคนะท่าดีอยู่ครับ อย่างท่านี้ครับ Hydro Snipe นะครับใช้1จี้น้ำ1จี้ใส่พลังโจมตี100แล้วสามารถถอด Energy ของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามได้1ใบด้วยนะครับขึ้นไปอยู่บนมือเขาเลยโอ้ตีแล้วก็เป็นการขัดขาเขาด้วยนะครับถอด Energy เขาออกก็โอเคนะ ไปกันต่อ ได้ตัวน่าสนใจมาหลายตัวเลยนะครับที่ตอนแรกไม่ได้คิดเอาไว้นะครับ มาลุ้นกัน3 2 1พอ โอ้ยได้อินดิดี้มาอีกแล้วนะครับเยี่ยมเลยครับใบนี้แบบมีติดเด็กไว้เป็นนางพยาบาลคิวทีละ20นะครับ โอ้ยดีใจดีใจโอ้ยวีออกหลายตัวเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ตัวของเซต Inteleon ก็ได้เพิ่มอีก1ตัวแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ครับผ้าคาดหัวเพิ่มพลังโจมตี10แต้มนะครับ โอ เค แล้วก็ตัวนี้ คุ้นๆมีท่า Bright Flame นะครับโอ้ใช้จี้น้อยมากเลยครับใช้จี้ไฟ1เม็ดแล้วก็จี้ใส1เม็ดตี120นะครับเราจะต้องถอด Energy ออก2เม็ดนะครับ ซึ่งถ้าไปจัด deck แบบ Expand นะครับตัว deck ไฟของเราBorn of Fire ครับที่เราได้มาตอนต้นเกมอ่ะถ้าเราเล่นจนเต็ม deck ได้นะครับเราจะมีชื่อ Burning Energy มั้งถ้าจำไม่ผิดหรือ Heat Energy นี่แหละเป็น Energy ไฟที่เวลาใช้ท่าที่ต้องถอดเนี่ยเขาจะลงไปที่หลุมแล้วจะสามารถกระเด้งกลับมาติดตัวได้เองได้เลยนะครับ combo กันได้เลยนะมาลุ้นไปนี้กัน3 2 1พร้อม เด่นปลาหมึกนักมวยนะครับ มีท่า Octolock นะครับ ใช้2 Energy ต่อสู้นะครับ เมื่อใช้แล้วโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามค่าในการหนีของเขาจะเพิ่มขึ้น2แต้มนะครับ แล้วก็ท่าที่2 Top Swing พลังโจมตี130โดยไม่คิด Resistance นะครับ ไปกันต่อ ป้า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 เฮ้ย ตัวนี้น่าสนใจนะครับดูน้องหน้าตาน่ารักตลกตลกแบบนี้ผมเคยเจอนะที่ท่านี้ครับ Ripping Horn นะครับ โยนเหรียญ3ครั้งแล้วแต่ละครั้งที่ได้หัวจะถอด Energy ของโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับ โดยเขาจะเล่น combo กับตัวป่าเห็ดนะครับ ถ้าหากเราโยนเหรียญแล้วเราไม่พอใจนะครับเรากดใช้ ability ของป่าเห็ดนะครับเราจะได้โยนเหรียญใหม่ครับ ก็เรียกว่าถ้าแบบโยนเราไม่ออกหัวเลยเนี่ยเขาก็กดใหม่ผมแบบโดนถอดจี้ทีละ1เม็ด2เม็ดสุดท้ายผมแพ้โดยเพราะว่าผมไม่มี energy เหลือนะครับ เป็นเด็คที่น่าสนใจนะน้องๆลองไปเล่นดูนะครับโอเคลุ้นไปด้วยกันเป็นฟลอยเปิดออกมาพอ เป็น Ninetales นะครับแล้วก็อันนี้เปิดออกมาชิงโอ้ยนี่ไง Lapras V Max นะครับโอ้ยเยี่ยมเลยครับได้ทั้ง V ทั้ง V Max มาแล้วนะครับ นี่ไงครับถ้า G Max Pump นะครับพลังโจมตีพื้นฐาน 90 แล้วจะคิด damage เพิ่มตามจำนวน Energy น้ำเม็ดละ 30 นะครับถ้าติด 3 เม็ดก็เป็น 3 3 เป็น 90บวก90 เป็น 180 ถ้าติด 4 เม็ดก็เป็น 210 นะครับเรียกว่าน็อกโปเกมอน V ได้แทบทุกตัวโดยติดจี้แค่ 4 เม็ดเท่านั้นเอง ทีเนี้ยเราก็ต้องหาตัว Frosmoth นะครับที่มี ability ติด Energy น้ำกี่เม็ดก็ได้นะครับจากบนมือของเรานะครับจะได้หรือเปล่าเอ่ยจะได้ไหมเอ่ย แล้วก็ ป้ามีตัวนี้เป็นฟลอยนะครับฮูดฮูดนะครับ ชื่อน่ารักจัง โอเคใบนี้ลุ้นกัน3 2 1ได้เป็นไรจูอีกแล้วนะครับซ้ำนะครับ ไปกันต่อ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปก็จะเปิดตัวกล่องสมบัติสีทองนะครับ ใบนี้ลุ้นกัน 3 2 1 พิง ได้น้องกามานะครับ รู้สึกจะซ้ำกับ deck ของสมาเซนต้านะครับ ลุ้นตรงไหนเนี่ย ไปกันต่อ โอ้อยากได้ตัว Shady Dealings เยอะๆนะครับ ออกมาหน่อยดีได้อันนี้ครับ Pokemon Catcher แบบฟลอยนะครับ ใน deck ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับโอ้ได้ของไปอัพ deck ให้หรูขึ้นอีกนะเนี่ย แล้วก็ใบนี้ออกมาเป็นน้องกระต่ายไฟนักเตะบอลนะครับซินเดอเรสครับ มีท่า Burning Kick โอ้ยพลังโจมตีทั้ง 160 โดยใช้จี้ไฟแค่ 2 เม็ดเอง เมื่อใช้แล้วก็ต้องถอด Energy ออกนะครับ ทั้งหมดเลย ไปกันต่อครับ จะได้อะไรมาบ้างเอ่ย ได้อะไรบ้างเอ่ย ได้ใบนี้น้องโจติกเป็นแบบฟลอยนะครับ แล้วก็ใบนี้ 3 2 1ได้อินดี้2ใบแล้วนะครับโอ้เยี่ยมเลยครับ โอ้ไม่เกลือนะครับ ป้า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  มาลุ้นใบนี้กัน ชิงอุ้ยโอ้ใบนี้เขาบอกเป็นตัวหายากมากๆเลยนะครับ Toxicroak นะครับ Ability More Poison นะครับ ถ้าหากเราใช้ท่าพิษ ที่มีการวาง damage เนี่ย จากปกติมันจะวางทีละ1เม็ดเนาะกำเริบทีละ1ก็อันเนี้ยเขาจะทำให้กำเริบทีละ3เลยนะครับ โอ้เยี่ยมไปเลยนะครับ เหมาะกับ deck ที่ชอบใช้ตัวพิษนะครับ โอ้ยได้ของดีกว่าที่คิดนะครับเนี่ย ไปกันต่อเลยนะครับ ป้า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  ใบนี้ 3 2 1 ได้ตัวปลาหมึกนักมวยมาอีกแล้วครับ ไปต่อไปต่อ รู้สึกเราจะเหลืออีกประมาณ7ซองนะครับ อันนี้เป็นร่าง stage 1ของครูคีนะครับ มีท่า Taunt ใช้แล้วสามารถสลับ โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามจากบน bench ขึ้นมาอยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้นะครับ แล้วก็ double hit นะครับ โยนเหรียญ2ครั้ง damage จะออกตามจำนวนที่ออกหัวแล้วก็คูณ 60 นะครับ ก็คือตีได้สูงสุด 120 นั่นเอง ใบนี้ น่ารักจังเลยครับโมเปโกะนะครับ มีท่า Attack the Wound นะครับ พลังโจมตีพื้นฐาน 10 และถ้าหากโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามมี damage อยู่แล้วท่านี้จะแรงขึ้นอีก 50 เป็น 60 นะครับ ปุ๊บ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  แล้วก็มาแรกตัสนะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดก็จะอยู่ใน deck ของริราบรูมนะครับ ใบนี้เป็นแบบฟลอยครับ มาลุ้นใบนี้กัน 3 2 1 วีจงมาอุ้ย หุย เฮ้ยเยี่ยมเลยครับ ทีมเยียวกรันนะครับเป็นแบบ Full Art นะครับ เมื่อใช้แล้วจะถอด Energy ของโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม1ใบกลับขึ้นไปอยู่บนมือเขานะครับหุยได้แบบ Full Art เลยครับ หุยดีใจจังเลย ว้าวดีใจดีใจ อ๋อแล้วก็ได้ลูกโป่งมาอีกแล้วนะครับอันนี้เมื่อติดแล้วจะทำให้ค่าหลบหนีลดลง2แต้มนะครับ แล้วก็ใบนี้ ชิง เป็นไรเพเรียนะครับ มีท่า Bedrock Shake นะครับพลังโจมตี120และทำให้โปเกมอนทุกตัวที่อยู่ในเกมและมี damage อยู่แล้ว โดนอีกตัวละ60นะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายตรงข้ามนะครับก็ถ้ามา combo เล่นกับตัวกล้องส่องทางไกลนะครับจะเพิ่ม damage ขึ้นอีก30น่าสนใจนะครับตัวนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ Pal Pad นะครับสามารถเอาการ์ด supporter 2ใบจากในกองทิ้งการ์ดกลับเข้ามาอยู่ในสำรับได้นะครับ โอเคไม่ได้ของดีอ่ะ ป้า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  ใบนี้นะครับของใหม่ น้องจิคุซากุมะนะครับกาลาเรียนซิกาซูนนะครับเมื่อลงสนามนะครับจะสามารถวาง damage 1เม็ดก็คือ10 damage เนี้ยไปที่โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ใบนี้ลุ้นกัน ได้ไรจูอีกแล้วนะครับได้มา3ใบละมั้งคลิปนี้ น้องไม่ต้องมาบ่อยก็ได้ ป้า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 อันนี้ของใหม่นะครับ Big Charm นะครับทำให้โปเกมอนที่ติดการ์ดนี้มี HP ขึ้นอีก30แต้มนะครับ โอ้แล้วก็ใบนี้โอ้ใบนี้ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับการ์ดสวิชนะครับได้เป็นแบบฟลอยแล้วไปอัพ deck เราให้หรูๆดีกว่า ใบนี้หุย เฮ้ย ได้มาแล้วนะครับ Sable IV นะครับ เป็นโปเกมอนธาตุ Dark นะครับ HP 170 ตัวนี้มีท่าที่น่าสนใจมากเลยนะครับก็คือ Crazy Claws นะครับใส่จี้มืด2เม็ดนะครับพลังโจมตีพื้นฐาน10นะครับแล้วก็จะเอา60คูณกับจำนวนเม็ด damage ที่เขามีอยู่แล้วนะครับสมมุติว่าตัวโปเกมอนที่ตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาบาดเจ็บอยู่แล้ว40ก็จะเอา4คูณกับ60เป็น240แล้วก็บวกอีก10ก็คือถ้าตีเราจะตีได้แรงขึ้นถึง250ถ้าหากเขาเจ็บอยู่แล้ว40นะครับ โอ้ตัวนี้แบบเด็ดมากๆเลยนะครับโอ้ตอนแรกก็แบบไปส่องดูนะว่าก็อยากได้นะแต่เราคิดว่าเราเอาแค่ Inteleon ก็พอละมั้งไม่หวังว่าจะได้ V ตัวนี้นะครับโอ้แต่ก็ได้จริงๆนะครับโอ้คลิปนี้ของดีมากๆเลยครับ ไปกันต่อเลยอีก2ซอง3ซองสุดท้ายนะครับ แป๊บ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  แล้วก็ได้ลุ้น2ใบนะครับใบฟลอยใบนี้เป็น ตัว Ninetales แล้วนะครับแล้วก็ใบนี้3 2 1 V จงมาวาจงมี ไม่ได้ V นะครับแต่ก็ได้ ตัวนี้นะครับก็เด่นเหมือนกันนะครับ Galarian Perrserker นะครับ Ability Steely Spirit นะครับ ทำให้โปเกมอนประเภทโลหะของเราทุกตัวโจมตีแรงขึ้น 20 นะครับ โอเคสองซองสุดท้ายไปกันเลย อันนี้น่าจะเป็นซองสุดท้ายแล้วสิ โอเค อันนี้ Energy Search นะครับเป็นแบบฟลอยนะครับสามารถค้นสำรับเพื่อหา Basic Energy อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ใบนี้ครับใบสุดท้ายละขอ V ขอของดีๆนะ3 2 1ได้เป็น Cinderace แบบฟลอยรุงนะครับ นึกว่าจะได้ดีกว่านี้แต่โอเคแต่ว่าอย่างน้อยรวมๆกันเราก็ได้ของดีมาเยอะเลยนะครับ ตัวนี้มี ability Libero นะครับ ใน1 turn ถ้าหากโปเกมอนตัวนี้ขึ้นจาก bench มาอยู่ที่ตำแหน่งต่อสู้นะครับจะสามารถเอา Energy ไฟ 2 เม็ดจากในกองทิ้งการ์ดมาติดตัวเขาได้เลย ฉะนั้นพอติด 2 เม็ดเนาะแล้วก็แปะอีก 1 เม็ดก็ใช้ท่า Flare Striker โจมตี 190 ได้เลยนะครับแล้วก็ทิ้ง Energy 2 ใบ โอเค ฮะได้อีกซองเหรอ เฮ้ยดีใจดีใจ ซองสุดท้ายแล้วครับ ได้ของดีๆไหมลุ้นใบนี้กันนะครับ3 2 1เปิดออกมาได้น้องมุชน่าอีกแล้วนะครับรู้สึกจะได้ประมาณ3ใบแล้วมั้ง โอเคหมดแล้วครับ30ซองของเรา ก็ได้ตัวที่มี ability Shady Dealing 1ใบนะครับได้ตัว Cinccino ที่มี ability Make Do 1ใบแล้วก็ได้โปเกมอนSableye V นะครับเดี๋ยวไปดูของที่เราได้กันแป๊บหนึ่งเนาะ ของที่เราได้โปเกมอนประเภท V โปเกมอน V ที่เราได้มา ครับ ในคลิปนี้เราได้มามี ตัว Indeedee 2ใบนะครับ แล้วก็มี Lapras V 1ใบ แล้วก็ Lapras V Max 1ใบนะครับบวกกับ V Max แบบตรงที่ผมมีอยู่แล้วอีก1ใบนะครับ แล้วก็ได้ตัว Sableye V นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง Torkoal นะครับ นี่ โอ้ได้ของดีเยอะเลยนะเนี่ย หมดยังเอ่ยคุณอ้อแล้วก็ได้ตัว Snorlax V มาอีกหนึ่งนะครับ โอ้ ก็ได้เยอะเลยนะ แล้วก็เราได้โปเกมอน น้ำแล้วก็ normal ที่มี ability เราได้ตัวนี้มานะครับซินซิโนนะครับที่มี ability make do นะครับ แล้วก็ได้ตัวนี้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ Drizzle ที่มี ability Shady Dealings นะครับ ก็เรียกว่าได้ของดีเยอะเลยนะ โอเค มาส่งท้ายกันด้วยการเปิดหีบสมบัติสีทองของเรานะครับ Rare Holo Chest นะครับ ครั้งที่แล้วเปิดมาได้เป็นซีการ์ดแบบรุ้งนะครับ ครั้งนี้จะได้อะไรมาดูกัน ว้าวอลังการมากเลยอ่ะ ได้ตังค์มาด้วย 20 นะครับ แล้วก็ลุ้นใบนี้กัน 3 2 1 ได้เป็นซุยคุนแบบฟลอยนะครับ ตัวนี้ท่าแรก Wave Splash นะครับ ใช้ 1 จี้น้ำพลังโจมตี 20 แต่ว่าตัวท่าหลักของเขานะครับ Aurora Loop นะครับ ใช้ 2 จี้น้ำ 1 จี้ใสพลังโจมตี 130 นะครับ แล้วสามารถถอด Energy น้ำ 2 ใบกลับขึ้นมาอยู่ที่มือของเราได้นะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ารวมซองได้เยอะๆเมื่อไหร่จะมาเปิดให้ดูอีกทีนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ ถ้าน้องๆชอบการ์ดใบไหนก็คอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะครับ สวัสดีครับ